สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Roblox นะฮะ เพลงอะไรวะเนี่ย โอเคนะครับ ก็เกมนี้นะครับ ผมจะไม่ได้มา One Punch Man นะฮะ คือเกมนี้นะครับ มีชื่อว่า Roblox นะ มันจะเป็นแบบแนว map นะฮะ และ map ที่ผมเล่นชื่ออะไรจำไม่ได้นะคะ แต่ผมจะมาเล่น map นี้กันนะฮะ โอเค เย็ดใช่ นะมันเป็น map ตัดไม้นะฮะ confirm drop อ๋อแล้วมันเอาออกยังไงวะ เปิดบล็อกนี่ฮะ แล้วก็หยิบ แล้วก็กด เดี๋ยวไม่ใช่ แล้วเราก็หยิบนะฮะ แล้วเราก็จะได้ขวานมาหนึ่งนะฮะ แล้วก็ให้เราไปตัดไม้ทำลายป่านะ คือ map นี้เป็น map ที่ดังพอสมควรเลยฮะ คือเป็น map ที่นานนะฮะ คือมันจะให้เราตัดไม้ทำลายป่านะฝนตกลงมาน้ำไม่ท่วมเอ่ยรอเล่น โอเค กูยังรอเล่นได้อีกกว่าเดี๋ยวโอเคฮะ ขอโทษครับที่ผมไม่ได้อัดคลิปมาหลายวัน คือไม่ว่างจริงๆนะฟาวันพ่อแมนจนบ้าคลั่งนะครับ เป็นผีบ้าไปเลยฮะ แล้วก็เกมนี้คือให้ตัดไม้ประมาณนี้ฮะ แล้วก็ตัดไม้เอาไปขาย แล้วก็ไปทำอะไรเรื่อยๆนะ นี่ฮะตัด เปิดมาเราจะมีเงิน20 บาทฮะ ก็ทำตามผมได้เลยฮะ โอเค คือผมก็เคยเล่นอยู่นะฮะ แต่จำวิธีได้ไม่ได้แล้วฮะ ก็พอรู้คร่าวๆ กดหยิบตรงไหนวะ ตรงนี้นะ เราก็เอาไปขายนะฮะ ตรงนู้น แล้วก็จะได้เงินมานะฮะ แล้วเราก็เอามาซื้อของพวกนี้นะฮะ อย่างตรงนั้น โอเค ขอโทษนะครับ ถ้าผมจะปิดเพลงนะ เพราะว่า เพลงมันทำให้ผมไม่สบายใจฮะ มันรู้สึกไม่เป็นไร อาจจะอัดคลิปน้อยหน่อยนะครับผม เพราะว่า คือไม่รู้ดิ ไม่รู้กูจะอัดน้อยหรือเปล่าโอเคครับ แล้วก็รอดูฮะ มันเข้าสีเขียวปุ๊บ ตึ๊บ โอเค กูได้มากี่บาท ฉันไม่รู้แต่ฉันได้เงิน โอเคฮะ คร่าวๆพอ <laughs> ไม่ได้จะเลิก ไม่ได้จะเลิก ใจเย็นครับ ใจเย็น ใจเย็น คนดูครับ ใจเย็น <laughs> โอเค ซึ่งเอาตามตรงนะครับ ผมชอบวันพันแมนนะ แต่ว่าผมไม่เคยดูการ์ตูนมัน แล้วก็ที่ผมมาเล่นเกมนี้เพราะว่าเกมนี้คือเกมที่ผมเล่นนะ จำคลิปที่สองที่ผมอัดวันพันแมนได้ไหมว่าที่ผมเคยบอกว่าผมเคยอัดเกมอ่ะ คือผมอัดเกมเนี่ย โอเค มันเป็น map นะ คือผมพยายามจะหา map ที่ผมไม่เคยเล่นนะ และอยากถามหน่อย แพลตฟอร์มแปลว่าอะไรผมยังไม่รู้เลยนะ เห็นเขาว่า Roblox มันเป็นเกมแพลตฟอร์ม รู้ รู้อยู่ รู้อยู่ ได้หนวดมาจากไหนวะเนี่ย แบตเหลือ15ลืมบอกนะ โอเค <laughs> ถ้าใส่หูฟังแล้วมันแย่ๆก็ขอโทษด้วย รู้สึกเหมือนกูพูดไม่ได้ยินหรือว่าพูดได้ยินก็ไม่แน่ใจ โอเคนะฮะ ก็ เดี๋ยวกูจะรีบทำไมวะ เล่นให้มันจบไป นี่ตัดไม้ต่อ เพราะว่ามีคนมาตัดไม้แล้วนะ แล้วถ้าไม้มันล้มแบบนี้แล้ว คนอื่นจะไม่สามารถมาหยิบได้นะ มันมีชื่ออะไรก็รอดูตรงชื่อคลิปก็แล้วกันนะฮะ ขี้เกียจอ่าน ไม่ใช่อะไรนะ อ่านไม่ออก <laughs> รอเล่นอ่านไม่ออกจริงๆ คือเอาจริงๆนะ ผมยังอ่านอังกฤษไม่ออกเลยนะ ก็ เดี๋ยวขายไม้ก่อน เดี๋ยวผมจะไป ให้ดูนะฮะว่ามีอะไรมั่ง เดี๋ยวคลิปหน้า ก็จะมาเล่นอีกรอบนะฮะผม คือแมปนี้มันหนุก มันยังเป็นแมปเก่าๆไงครับ ที่ยังดัง ใครไม่เล่นถือว่าพลาดเลยนะ คิดเปล่า เดิบโอเคนะฮะ โอ้โห เราละก็เทพจริงๆ22 บาท ไอเด็ก22 บาท เอ้ย ไอเด็กขี้จน โอ้โห ต่อเล่น นะครับผม แต่ว่าผมก็จนจริงๆนะครับ ไอของพวกนี้ผมไม่ได้เติม กระเป๋าผมใส่โค้ดมานะฮะ หูฟังมันให้ฟรี เสื้อกับกางเกงก็ฟรี ฮะ เนี่ยแต่ตัวนี้ง่ายกว่า ไม่ขี้เกียจ วันกลางนะผมก็ไม่ถือสาอะไร โอ้ ขอโทษเสียงด้วยนะ ถ้าตึงๆนะฮะ ไม่ใช่โทรศัพท์ผมนะฮะ โทรศัพท์แม่ผม ตัด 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 ไอชิบหาย ถ้ามึงตัดนานขนาดนี้กูตัดตัวเดิมก็ได้ ก็คือให้เรากดคลิกตัวฮะตัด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 แตก โอเคนะ แล้วก็หยิบ นะ drop ตรงนี้ ถ้ามันติดขัดก็ไม่ยากนะ กดตัดก็จบ โอ้โห มึงตัดไม่โดนอีก สวย สวยห่านอะไร กูนึกมึงตัดแล้ว เอาจริงๆมันก็เข้าได้นะ โอเคได้32 บาท สวย <laughs> โอเค เมนูมีอะไรบ้าง ฉันไม่รู้ แต่ที่ฉันรู้คือ ตัดต่อดีกว่า <laughs> โอเค เกมนี้ก็สนุกนะ สนุก นะครับผม แต่ว่า ข้อดีของเกมนี้คือมันยังอัปเดตอยู่ แต่มันอัปเดตหาอะไรผมก็ไม่รู้ โอเค ตัด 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 แล้วคนก็จะถามว่า เอ้า แล้วคุณจะเอาตัวไหนไปครับ อ๋อ ไม่ยากครับผม ผมจะเอาตัว คิดไม่ออกเหมือนกันกู โอเค โอเค เอาตัวนี้ไปก็แล้วกัน <laughs> เริ่มเลยคิดจะเอาตัวนี้แต่กลัวมันไม่เข้า และไม่ ตัวนี้มันไม่เข้า ตัวนี้มันไม่น่าจะเข้า เดี๋ยวค่อยตัดทีหลัง รับก่อน รับก่อน ตัวนี้น่าจะเข้าแถมน่าจะได้เงินเยอะ เพราะก้อนไม้ก็ใหญ่บลูโบเท่าควายนะฮะ เราเล่น แต่ว่ามันปั้นวัวปั้นควายได้จริงๆนะฮะ โอเค โอเค เราจะเดินไปต่อนะฮะ เดินไปสุดขอบฟ้า กูร้องเพลงอะไรวะ ไม่เคยมีเพลงนี้จำได้ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยได้ยินเพลงอย่างนั้น ใครเคยได้ยินก็บอกหน่อยก็แล้วกันนะฮะ มึงติดอะไรเนี่ย สวยพี่สวย <laughs> โอเค เดี๋ยว ผมก็ไม่ค่อยอยากจบคลิปนะฮะ แต่ว่าแบตใกล้จะมาดูแบตมา โอเคนะครับผม ผมเพิ่งไปดูดแบตมาเมื่อกี้นะฮะ ก็ 12% นะ ขอตัดด้วย โอเค เดี๋ยวลองตัวนี้ดูดิกี่บาทเอ่ย drop คุย 190 บาท เดี๋ยวชาติหน้าผมซื้อนะครับผม ห่วย แม่งเอ้ย ราคาเยอะชิบหาย drop เลยอะ ถ้าจะไม่ผิดมันจะ drop ให้ใหม่ หยิบมา drop ตรงนี้ ถามราคา 90 บาท <laughs> เดี๋ยวผมขอหาเงินอีกนิดนึงนะฮะ คือถือว่าจนใช้ได้เลยนะฮะผมเนี่ย โอเคเพื่อน เออ ลืมบอกเกมนี้เป็นเกมออนไลน์นะครับผม <laughs> แล้วทำไมกูต้องทำเสียงอย่างนั้นด้วยวะ เอ๊ะ อะไรวะเนี่ย มืดครึ้ม เกมนี้มึงมีซอมบี้ไหมวะ ถ้ามีซอมบี้กูไม่เล่นเลยนะ แต่กูก็เลือกตัดเนาะ เออ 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 ไอ้มอไซค์เหี้ย เอ้ย ไม่เหี้ยนะ ถ้าเป็นของแม่กู กูร้องเลยนะ เออ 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 คือคุณผู้ชมอาจจะเบื่อนิดหน่อยนะ แต่ผมไม่เบื่อ ปึ๊บ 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 หุย เล่ หุย เอาเฮ้ย ไม่แตกอีก โอ้ย แล้วกูก็สับกี่ร้อยวะเนี่ย ร้อยหางเสือหมดแล้ว เออ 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 มึงรีบหักเถอะ กูขอร้องละ ไอ้มาเหี้ย เพราะว่าชาตินี้คงไม่หักหรอก คลิปนี้กูควรรีบจบ โอเค คือถ้าผมรีบจบขอโทษด้วย แบตเกือบหมดแล้ว ตัด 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 เออ สวย แล้วก็หยิบปุ๊บ แล้วผมก็จะไปขายนะฮะ แล้วขายเราก็ได้เงินนะ วันนี้ผมอาจจะไม่ได้ถึง 90 บาทก็ได้นะ คือยังเป็นมือใหม่อยู่นะฮะ อ้าว จริงๆ เคยเล่นแต่ไม่เคยเล่นหัดนี้นะ หรือว่าเคยเล่นหัดนี้แล้วมันไม่เซฟไปให้ผมก็ไม่แน่ใจ แต่มันน่าจะควรเซฟ โอเค สวย เฮ้ย เงิน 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 เงินไม่ห่างไกลครับ เงินไม่ห่างไกล เดี๋ยวหาเงินอีกหน่อย เอาให้ได้สัก 90 ก่อนฮะผม เดี๋ยวผมก็ค่อยเลิกเล่นนะฮะ คือยังไม่ค่อยอยากเลิกเท่าไหร่ ตามตรง ตึบ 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 เดี๋ยว ผมรู้แล้ว ผมควรทำไง ผมควรหยิบตัวนี้มา โอ้โห มึงมาการหลุดด้วยเหรอ อ๋อ มันใหญ่เกิน โอเคนะ แล้วก็ลากไป แล้วก็เอาใส่ตู้นะฮะ ตู้อบฮะ ตู้อบไม้ไม้ก็จะไหม้นะฮะ รอเล่น ยังมีการรอเล่นอีกเรา โอ้โห วางปุ๊บ โอ้โห แล้วกูก็โง่อีก เออ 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 แล้วถามว่าคุณจะเอาชิ้นส่วนไหนไปก่อน อ๋อ ผมจะเอาชิ้นส่วนเล็กก่อน ชิ้นส่วนเนี้ย ชิ้นส่วนเล็กคงไม่รู้หรอกชิ้นส่วนไหน เพราะมันก็เล็กเหมือนกัน ติดอะไรห่าน ไอห่านติดอะไร โอเค โอเค อึ๊บ นี่ ได้เงิน แล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจได้เงินหรือเปล่า เพราะถ้ามันใหญ่ไปมันก็จะเข้าไม่ได้นะ นั่น เข้าได้ไหมวะ ไหน ดับ ตัด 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 ดับ เข้าได้เฉย แต่ตัวนี้จากภาพมันไม่น่าจะเข้าได้ คลิปผมเป็นคลิปที่มีคำหยาบนะครับผม โปรดใช้วิจารณาในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ <laughs> รอเล่น รอเล่น 11 ก็พอ เข้าได้ไหมวะ ลองตรงนี้ดู โอเค ตัด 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 มันไม่ขาดวะ ตัด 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 ตัดสิวะ ชิบหายตัด โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอเอาลงมาก่อน มันตัดไม่น่าจะขาด โอเคเปล่า ตัด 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 คือผมต้องการอีกแค่บาทเดียวเท่านั้นนะ บาทเดียวปุ๊บผมไปซื้อแล้วผมก็ทิ้งขว้างอันนี้เลยนะ แต่ว่าจะมีคนมาด่ากูว่า เอ้า มึงได้ของดีปุ๊บมึงทิ้งของเก่าเลย โอเค ได้ไหม โอเค ได้เงินนะฮะ แล้วก่อนจบคลิปนะครับผม ผมจะทำการดับ กูควรให้คนที่ยากจนกว่ากู <laughs> แต่ให้ด้วยวิธีนี้ โอเคฮะ เดี๋ยว กดรับ เหลือ 90 บาท มึงเช็คได้ตรงนี้ ไอ้ปอบ 90 บาทครับผม ผมแน่ใจครับ เย็ดใช่ เป็นของเราแล้ว เปิดบล็อกนะฮะ GPX โอ้ สวยกว่าเดิมนะฮะ โอเค เงินกูเหลือ 3 บาทนะ โอเคนะฮะสำหรับวันนี้นะ ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ เป็นแบบที่สนุกมากเลยนะฮะ ผมแนะนำให้คุณผู้ชมเล่นนะฮะผม ชื่อแมปอะไรเดี๋ยวก็ไปพิมพ์เอานะฮะผมเพราะว่าผมให้ลิงก์ใต้คลิปไม่เป็นนะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น แต่ก็ให้ไม่เป็นจริงๆนะ